มาครับพี่น้องมื้อนี้ก็ต้มมาม่า หลังจากใส่ปุ๋ยเข้าเสร็จ ร่วมใส่กระเพาะหมู อืม หอยหิวข้าวแห้ง ต้มมันฮ้อนพี่น้อง กินง่ายอยู่ง่ายสไตล์บ๋อมบ่าวภูไทคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย กินกินเร็วบ่ได้มันฮ้อนแห้ง อืม อืมมัน มันเหนียวๆเลย อืม อืม หิว กินข้าวแห้งเติบอยู่มื้อนี้ ใส่ปุ๋ยอากาศร้อนๆพี่น้อง อุ้ย อืม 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 เนื้อล้วนๆพี่น้อง อืม อืมเออ